ทำไมถึงยังตั้งหน้าตั้งตาผลาญงบเขาไม่รักประเทศชาติกันบ้างหรอ ไอคิดว่าคำตอบของคำถามนี้เนาะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวมันเองอยู่แล้ว และมันก็เป็นอะไรที่ แปลกประหลาดมากๆที่คนกลุ่มเดียวกันนี้นะคะมักเป็นคนกลุ่มที่ บอกเสมอว่าตัวเองเนี่ยรักชาติรักสถาบันแล้วก็รักมากกว่าใครที่สุดนะคะรักที่สุดในประเทศ แต่กลับกลายเป็นกลุ่มคนที่ ตักตวงผลประโยชน์หาส่วนต่างจากงบประมาณรีดเค้นเอา ทรัพยากรของคนในประเทศเนี่ยไป เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้องถามว่าคนพวกนี้รักชาติจริงๆไหมไอคิดว่าก็คงจะรักนะคะแต่อาจจะรักแค่ปากพูดการกระทำก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะคะไม่ได้สอดคล้องกันระหว่างคำพูดกับการกระทำไปกล่าวหาแบบนี้ถามว่ามีอะไรมายืนยันไหมไอให้ดูง่ายๆเลยนะสิ้นเดือนนี้งบประมาณแผ่นดินกำลังจะเข้าสภา 3.5 ล้านล้านบาท และเรามีหนึ่งวิกฤตที่รอเราอยู่ตรงหน้าคือภาษีทรัมป์เป็นสิ่งที่ทุกๆชีวิตในประเทศไทยจะต้องได้รับผลกระทบแน่ๆเพราะว่าตอนนี้มันกระทบกระเทือนไปทั้งโลกดังนั้น ทุกชีวิตในประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้แน่นอนข้าวของแพงขึ้นอาจจะทำให้มันจะลามไปถึงบางอุตสาหกรรมอาจจะต้องย้ายฐานการผลิตหลายๆโรงงานอาจจะต้องปิดตัวแล้วก็อัตราการจ้างงานเนี่ยมันจะต้องลดลงดังนั้นนะคะมันจะกระทบกับทุกๆชีวิตในประเทศนี้แน่นอนซึ่งสิ่งที่รัฐบาลควรทำคือ คุณจะทำงบประมาณแบบปีที่ผ่านๆมาไม่ได้เมื่อประเทศมีวิกฤต แต่ นี่งบประมาณกำลังจะเข้าสภาอยู่แล้วรัฐบาลยังไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขงบประมาณหรือว่าจะตัดเอางบประมาณบางส่วนเนี่ยเพื่อไป support วิกฤตภาษีทรัมป์เลยซึ่งพี่ไหมศิริกัญญาเนี่ยเคยบอกแล้วเนาะว่าการที่เราจะเอางบประมาณเนี่ยเพื่อเยียวยาผู้ประกอบการหรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมันอาจจะสูงถึง 500,000 ล้านหรือ2ล้านล้านดังนั้นเนี่ยคุณต้องเริ่มคิดได้แล้วว่างบประมาณเนี่ยเราจะประหยัดงบประมาณยังไงจากโครงการไหนแล้วก็เอามาช่วยเหลือคนที่จะได้รับผลกระทบกับสิ่งนี้แต่รัฐบาลกลับไม่ทำอะไรเลย ทุกคนรู้ไหมว่าเพราะว่าอะไรอันนี้ตอบแบบ ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตามหน้าข่าวเลยนะ เพราะว่ารัฐบาลเองอ่ะไม่ได้มีเสถียรภาพอะไรเลย และตอนนี้นะไม่ว่าจะพรรคไหนที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะทุกคน ต่อหน้าอาจจะจูบปากกันแต่ว่ามีดเนี่ยปักกันเต็มหลังไปหมด มันทำให้ทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะยุบสภาเมื่อไหร่ ดังนั้นทุกคนเนี่ยไม่ได้มีสติสัมปชัญญะไม่ได้มีโฟกัสอยู่กับการแก้ไขปัญหาของประเทศนี้แล้ว ทุกคนคิดแต่ว่า จะทำยังไงดีมือใครยาวสาวได้สาวเอาเพราะว่าถ้ายุบสภาขึ้นมา แล้วมีการเลือกตั้งใหม่ สิ่งที่นะคะ คนเหล่านี้จะต้องใช้คืออะไรทุกคน นะคะต้องใช้ เงิน ต้องใช้เงินดังนั้นเนี่ย ในช่วงระหว่างที่ยัง ตักตวงกักตุนกอบโกยได้นะคะเขาทำกันเต็มที่ แน่นอน เพราะว่า คือไม่ได้มีใครสนใจแล้วค่ะว่าประชาชนจะเดือดร้อนอะไรยังไงคือสนใจแค่ว่าเลือกตั้งรอบหน้าต้องหาส่วนต่างจากตอนที่ยังมีอำนาจ ยังสามารถเอาโครงการนู้นนี่นั่นไปลงในพื้นที่แล้วก็เอาคนที่อยู่ในเครือข่ายวงล้อมของตัวเองมารับโครงการ กอบโกยไปก่อนนะคะประชาชน ก็ นะคะรอไปก่อนเนาะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศนี้ นะคะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ